มาคือโดนตีเขาที่ปล่อยนั่งไห้ท่าน
เอาเบื้องนั่งไหพี่น้องแต่ว่านี่เป็นนายไหครับนายองค์ ออกมาแล้วจ้า
เอาเลยครับด้วยศักดิ์ด้วยสีด้วยบารมีสงกิจของจริงถ้วยพระราชทานมานี้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดกับรอบที่สองเตียที่สองมาดูที่ว่ารัตนชัยนาวาจะทำได้หรือไม่หรือไม่จะเสียสิทธิ์ตื่นขืนมาเที่ยวนี้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเลยทีเดียวรัตนชัยนาวาเป็นเรือดีลงน้ำแดงตัวพี่ลงใส่กันมาแบบเทพศักดิ์สิทธิ์ให้เรือหินจากพี่น้องจากท่าตมสุริติช้างใหญ่ใส่กันมาที่นี่ที่ว่าไม่มีใครยอมใครละจ้า
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมเราจับตาดูตอนนี้รัตนชัยนาวาโอ้โหตอนนี้เทพศักดิ์สิทธิ์บีบขึ้นมาเทพศักดิ์สิทธิ์บอกว่ายังขอต่อกรกับรัตนชัยแล้วนะหล่อต่อกรแล้วนะขู่กินตุตีเทพศักดิ์สิทธิ์ชื่อชัดเจนแต่ตอนนี้รัตนชัยกินตีเทพศักดิ์สิทธิ์บีบกี้ขู่กินตุตีนี่คือเรายิงสุดยอดกับใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาแล้วไม่ต้องดูไกลๆแล้วครับมาดูใกล้ๆตอนนี้ดูหัวเรือไวๆแม่เห็นแม้กระทั่งสีหน้าสีพายบอกว่าเจ็บปวดรวดร้าวขนาดไหนยำกันมายำใหญ่กันมาจะมาม่าหรือยำไม่ได้สนแล้วเริ่มเคาะเริ่มเข็นเริ่มเส้นกันมาเริ่มใส่กันมาเต็มๆรัตนชัยนาวาเริ่มฉีกตัวนี้รัตนชัยนาวาเริ่มฉีกตัวนี้ว่าจะให้เทพศักดิ์สิทธิ์เริ่มเบียดจี้เบียดจี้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 มาติดๆแล้วท่านผู้ชม
เอาเลยเฮโลสารพาพ่อแม่ให้มามีเท่าไรใส่เต็มที่บุญมีกี่กันมาเป็นจ้าระมันรัตนชัยนาวาพยายามฉีกตัวหนีไปเลยยังเป็นตลอดปลอดภัยหรือไม่เพราะว่าเทพศักดิ์สิทธิ์ไล่ประกบกอดขอหอมแก้มแถมด้วยลาบีไม่ยอมเลิกละและสุดท้ายเรือทุกสังลำก็ พรวดเข้าเส้นชัย มาแข่งแต่กูบาด
เขาก็จะคำว่าหนาโชว์เนาะ
ครับลำดับต่อไปเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือคู่ชิงชนะเลิศประเภท 40 ใบพายชิงถ้วยพระราชทานรอบที่ 2 ระหว่างเรือดีล่องน้ำแดงรัตนชัยนาวาพบกับเรือเทพศักดิ์สิทธิ์ร่องน้ำสีน้ำเงินครับผลการแข่งขันนั้นเป็นเรือ รัตนชัยนาวาร่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะ ได้ครองถ้วยพระราชทานประจำปีพ.ศ. 2566 ในการครองถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปีพ.ศ. 2566 ครับ